พญาช้างผู้ทรงศีล กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพาราณสี แคว้นกาสี มีพระเจ้าพรหมทัตครองแผ่นดินนั้น มีแม่ช้างตัวหนึ่ง ยังป่าหิมวันตประเทศ ได้คลอดลูกช้างตัวผู้ อันประกอบด้วยความงาม5ประการ คือ กายสีขาวดังเงินยวง ในตางามคล้ายดวงแก้วมณี ปากแดงดังผ้ากำพลแดง งวงดุจพวงเงินประดับด้วยจุดประสีทอง เท้าทั้งสี่ดุจแต้มด้วยน้ำครั่ง เป็นช้างที่มีความรู้ผิดชอบชั่วดี ครั้นเติบใหญ่ขึ้นมา ฝูงช้างป่าหิมพานต์ก็พากันมาห้อมล้อมช้างผู้ทรงศีลนี้ เที่ยวท่องไปในป่า จนกระทั่งมีบริวาร 80,000 อาศัยในป่าหิมพานต์ ต่อมาเกิดเห็นโทษในการอยู่เป็นหมู่คณะ จึงปลีกตัวละจากโขลง อาศัยในป่าสงัด แต่เพียงลำพังตัวเดียว รักษาศีล จึงได้ชื่อว่าพญาช้างศรีลวนาค ครั้งหนึ่ง ยังมีพรานป่าชาวกรุงพาราณสี เข้ามาหาของป่า ในป่าหิมพานต์แห่งนี้ เกิดหลงทาง ตกใจกลัวต่อมรณะภัย จึงยกมือขึ้นเช็ดหน้า ร่ำไห้เที่ยวเดินไปทั่ว พญาช้างศรีลวนาค ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญนั้น ก็เกิดสงสาร และต้องการจะเปลื้องทุกข์ให้ จึงออกจากที่พัก เดินเข้าไปหา แต่พรานป่าตกใจวิ่งหนี ช้างก็หยุดเดิน ครั้นพรานป่าหยุดเดิน ช้างก็เดินไปหา ครั้นพรานป่าวิ่งหนี ช้างก็หยุดเดิน พรานป่าจึงคิดในใจว่า ชะรอย ช้างไม่ประสงค์ร้าย แต่จะมาช่วยเปลื้องทุกข์เราแน่ จึงใจแข็งยืนนิ่ง ขณะที่ช้างเดินเข้ามาหาตน ช้างถามขึ้นว่า ดูก่อนพ่อพราน เหตุใดจึงเที่ยวร้องไห้ ข้าแต่พญาช้าง ข้าพเจ้าจำทิศทางไม่ได้ จึงหลงทาง ที่ร้องไห้ เพราะกลัวตาย พรานตอบ พญาช้างจึงนำพรานมายังที่อยู่ของตน เลี้ยงดูพรานอย่างอิ่มหนำสำราญ ด้วยผลไม้ใหญ่น้อย และน้ำท่า เป็นเวลา3 วัน เพื่อให้พรานหายอ่อนเพลีย จากนั้นก็กล่าวกับพรานว่า ดูก่อนพราน เจ้าอย่าได้กลัวเลย เราจะพาเจ้าไปยังหนทางที่มนุษย์ทั้งหลายใช้สัญจร ช้างกล่าวเสร็จก็ย่อตัวให้พรานขึ้นขี่หลัง ขณะที่นั่งหลังช้างนั้น พรานคิดว่าถ้ามีใครถามถึงช้าง เราจะบอกหนทางที่มา คิดดังนั้นแล้ว พรานก็กำหนดทิศสังเกตสัญลักษณ์ของทางด้วยต้นไม้ ภูเขา ครั้นออกจากป่าถึงทางใหญ่อันเป็นทางไปสู่เมืองพาราณสีนั้น ช้างก็ส่งพรานลง และเอ่ยกับพรานว่า พ่อพราน ท่านจงเดินไปตามทางนี้ หากมีผู้คนถามถึงที่อยู่เรา จงอย่าบอกใครๆ ครั้นบุรุษนั้นเดินรอนแรมมาถึงเมืองพาราณสี และเดินทางผ่านหมู่บ้านช่างงา พบพวกช่างงากำลังทำงานจากงาชนิดต่างๆ จึงถามว่า แน่พ่อ ถ้าท่านได้งาช้างเป็นๆ จะเอาหรือไม่ ช่างตอบว่า งาช้างเป็นสิ มีราคามากกว่างาช้างตาย เขากล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าจะเอางาช้างเป็นมาให้ท่าน จากนั้นเขาก็จัดแจงเสบียงอาหารและเลื่อยอย่างแข็งแล้ว เดินทางไปยังที่อยู่พญาช้าง เมื่อพญาช้างเห็นเขา ก็ถามว่า ท่านกลับมาเพื่อประสงค์สิ่งใด พญาช้าง นายพรานกล่าว ข้าพเจ้าเป็นคนจนยากไร้ ไม่อาจหาเลี้ยงชีพได้ จักขอท่อนงาท่านสักหน่อย ไปขายเลี้ยงชีวิต ข้าพเจ้ามาเพื่อประสงค์สิ่งนี้ เอาเถิดพราน พญาช้างกล่าว เราจะให้งาของเราแก่เจ้า ถ้าเจ้าจะมีเลื่อยมาตัดงาเรา ข้าพเจ้าเอาเลื่อยอย่างแข็งมาด้วย พรานตอบ พญาช้างคูเข่าลงหมอบ พรานจึงใช้เลื่อยตัดปลายงาทั้งสองข้าง พญาช้างใช้งวงจับปลายงาทั้งสอง มอบให้เป็นทาน แก่พราน พร้อมกับกล่าวว่า งานี้เป็นที่รักแห่งเรา แต่เรารักพระสัพพัญญุตญาณ อันสามารถตรัสรู้ธรรมทั้งปวง มากกว่างานี้เป็นหมื่นเป็นแสนเท่า ขอให้ทานในครั้งนี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์ บรรลุพระสัพพัญญุตญาณเถิด เมื่อพรานรับงาทั้งคู่ไปขายแล้ว ครั้นเงินที่ได้มาใช้หมด ก็กลับมาอีก คราวนี้รำพันว่า มูลค่าของปลายงานั้นใช้ได้แต่หนี้ของข้าพเจ้าเท่านั้น โปรดให้งาที่เหลือแก่ข้าพเจ้าเถิด พญาช้างรับคำว่า ดีแล้ว ก็คูเข่าลงอีกครั้ง ปล่อยให้เลื่อยเอาท่อนงาที่เหลือทั้งหมดไป ครั้นเอาท่อนงาไปขายแล้ว ก็กลับมาอีก คราวนี้ขอโคนงา ซึ่งฝังอยู่ภายในเนื้อพญาช้าง พญาช้างยังคงกล่าวคำว่า ดีแล้ว เช่นเคย พร้อมกับคูเข่าลงหมอบ พรานผู้อกตัญญูได้ขึ้นไปเหยียบงวงอันประดุจพวงเงิน ปีนขึ้นไปยังกระพอง อันเป็นส่วนบนของศีรษะพญาช้าง เอาเท้าเหยียบลงที่โคนงา ใช้เลื่อยแหวะเนื้อออกจากโคนงาทั้งสองข้าง แล้วลงมือเลื่อยเอาโคนงาไป เมื่อพรานผู้อกตัญญูแบกเอาโคนงาทั้งสอง เดินลับสายตาพญาช้างไปแล้ว แผ่นดินอันหนาถึง100 กิโลเมตร สามารถรองรับขุนเขา แม่น้ำ ทะเล และสิ่งปฏิกูลทั้งหลายไว้ได้ แต่ไม่อาจรองรับคนอกตัญญูผู้เต็มไปด้วยกองบาปเช่นนี้ไว้ได้ แผ่นดินจึงแยกเปิดช่องออกจากกัน ลึกลงไปเบื้องล่าง คือเปลวไฟที่พวยพุ่งออกมาจากอเวจีนรก ห่อหุ้มเอาร่างพรานบาปหยาบช้า ประทุษร้ายมิตรผู้นี้ ลงสู่เหวนรกอเวจี รุกขเทวดา ผู้สิงสถิตในป่า บรรลือเสียงก้องว่า บุคคลผู้อกตัญญู ประทุษร้ายมิตร แม้ใครๆจะให้ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็หาสำนึกถึงบุญคุณไม่ พญาช้างศรีลวนาค มีชีวิตอยู่ต่อมาจนหมดอายุขัย แล้วไปตามยถากรรม